โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหา Obsidian กับแร่ลาวานะ อันนี้คือแร่ที่แปรรูปแล้วนะ ราคาก็จะดีมากๆเลย แต่การได้มันมายากอยู่นะ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ายากยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้อง มาทางนี้นะ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ จุดที่เราจะไปคือจุดนี้นะ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าถ้ำที่เราจะเข้านะ ให้ทุกคนเข้าตามผมมาเลยนะ พอถึงจุดนี้นะ มันจะมีข้างซ้ายนะ ให้เราตรงไป แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายไว้นะ มันก็จะมืดๆหน่อย แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะ ชิดๆไว้ ให้ตามผมมาเลยนะ เลี้ยวซ้าย ก็ตามทางไปเรื่อยๆ มันมืดมากเลย ผมก็มองไม่ค่อยเห็นเลยนะ ตามทางไปเลย นี่นะครับ เราก็ จะถึงแล้วนะ การมาที่นี่ผมแนะนำให้มา2คนนะ เพราะตรงนี้มันจะเป็นทางลงไปตรงแร่ลาวาใช่ไหม ส่วน จุดนู้นจะเป็นทางออกนะ ระหว่างนี้ถือว่าเหมือนผมสอนหายนี่ไปเลยนะ แต่ผมน่าจะทำคลิปแยกไปแล้วล่ะ นี่นะ เหมือนผมสอนหายแร่สปินกับรูบี้เลยนะ มันมีแร่ม่วงด้วย อยู่ในนี้แหละ ราคาก็ใช้ได้นะ แต่ การขุดก็ยากใช้ได้เลย ผมแนะนำไปหาแร่อื่นเถอะ แร่ลาวาผมก็คิดว่ามันก็คุ้มอยู่นะ เดี๋ยวผมค่อยมาเอารถผมทีหลังแล้วกัน ตอนทางออก นี่นะครับ เทคนิคของผมคือกระโดดเรื่อยๆนะ เพราะคือสมมุติผมดำไปใช่ไหม แล้วผมก็กระโดดอย่างเงี้ย หลอดหายใจไม่หายนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเกมน่าจะบั๊กแหละ แล้วทีนี้ให้เราดำไปเลยนะ จะมีรูอยู่ตรงนี้ ให้เราดำลงไปเลย รีบๆลงนะ ไม่งั้นขาดอากาศหายใจแน่ มันมืดผมมองไม่ค่อยเห็นเลย นี่นะครับ ให้สังเกตนะ มันจะมีคล้ายๆประกายแสงนะ เราพยายามมองนะ แล้วก็ขึ้นเลย โห ขึ้นยากมาก พออากาศหายใจ หลอดมันหมดแล้วนะ ให้เราดำต่อนะ แล้วก็ไปตามทางต่อเลย มันจะมีอย่างนี้เป็นช่วงๆนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะ อีกจุดหนึ่งคือเราต้องรีบไปจริงๆ งั้นตายได้เลย ชึบ โอเคนะครับ แล้วก็ไปต่อได้เลย เฮ้ยผมติดเหรอ <laughs> กี้ผมติดเหรอ ผมว่าผมเสียเลือดเยอะแน่เลย จุดนี้จะเป็นจุดที่เสี่ยงมากเลยนะ ไม่ต้องตกใจนะ มันต้องเสียเลือดอยู่แล้ว ก็ให้เรารีบตรงไปเลยนะ รีบขึ้นเลย นี่ฝั่งนี้ โอ้โห เกือบตาย เวลาผมมาผมก็จะเสียเลือดประมาณนี้แหละ ชึบ แล้วก็โดดลงไปเลยนะ แล้วเราก็จะมา ถึงขุมนรก <laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แร่ลาวานะ เดี๋ยวผมเช็คให้ดูว่าแร่ลาวาต้องใช้ pickaxe ที่ ตี tier 4หมดเลยนะ เลือด 6 นะ ส่วนอันนี้เป็น obsidian นะ ใช้ tier 3ได้ แต่ผมว่ามาคุ้มต้องขุดแร่ลาวานะ แร่ลาวาจะคุ้มมากเลย ระหว่างนี้ผมก็จะ ขุดไปเรื่อยๆเลยนะจนกว่า อะไรดี จนกว่าจะเบื่อแล้วกัน <laughs> น่าจะขุดสักอันนี้ผมจะนับเป็นก้อนนะก้อนใหญ่ๆเลย ผมก็จะขุดประมาณ 5-6 อัน ประมาณนั้น ผมจะเร่งสปีดไปเรื่อยๆนะ ผมลืมบอกเลย นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นราคาของมันนะ จะอยู่ประมาณนี้นะ ส่วน ขั้นต่ำก็จะอยู่ที่35นะ เดี๋ยวผมบอกไอ ของ Obsidian อะ ชุบ อันนี้นะครับคือ Obsidian แร่ดิบนะ แร่ดิบจะขั้นต่ำอยู่ที่10นะ ผมก็เลยบอกอยู่ว่าแนะนำเป็นแร่ลาวาดีกว่าเนาะ ขั้นต่ำเยอะมาก แต่ถ้าใครไม่อยากมาเสี่ยงตายก็สามารถไปหาคิตตันที่ผมทำคลิปบอกได้นะ แร่นั้นก็ดีมากเลยไม่ต้องไปแปรรูปก็ราคาดีแล้วนะแต่แค่ ต้องไป puzzle แต่ไม่ได้เสี่ยงตายแบบเนี้ย แล้วแต่เลือกเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะ speed ไปเรื่อยๆนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขุดแค่4จุดก่อนนะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปขายดูนะ นี่นะครับวิธีเอาไปก็คือโยนลงไปเลยนะ เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันจะพุ่งไป ผมแนะนำถ้าจะมาขุดไอ้แร่ลาวาให้ มีปืนกราวิตี้ด้วยนะ ผมเรียกปืนกราวิตี้นะ <laughs> เพราะถ้ามีมันจะสามารถรวบแบบนี้ได้แบบรวดเร็วเลยนะ โอเคนะครับ พอเราขนเสร็จแล้วให้เรากระโดดลงไปเลยนะ มันก็จะพุ่งเราไป ถ้าไม่พุ่งก็กระโดดอีกทีนึงนะ นี่นะครับ มันก็จะกระจายอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปรวบอีกที ผมแนะนำให้มา2คนนะ หรือว่า พอเราเอาของขึ้นมาเสร็จแล้วให้เราฆ่าตัวตายแล้วไปเอารถมาใหม่ก็ได้นะ แต่ผมเลือกที่เดี๋ยวจะเดินไปเอารถเอาเองนะ อันนี้คือผมจะรวบให้มันเป็นกลุ่มก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะรวบเท่านี้กันนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะวิ่งไปเอารถก่อน โอเคนะครับ ถึงแล้ว เราก็ เอารถกลับไปไว้ตรงจุด ที่เอาขึ้นมาได้เลยนะ โอเคนะครับ เราก็จะ เอาของพวกนี้ขึ้นไปข้างบนรถ เราก็เช็คให้ทั่วก่อนนะว่าเราเอาขึ้นมาหมดยัง เผื่อยังมีอันไหนตกค้างอยู่นะ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะ น่าจะครบแล้ว แล้วก็ ขับออกไปได้เลยนะ นี่มาทางนี้ โอเคนะครับ ทางออก ก็ตามนี้เลย โหมืดมากเลยอะ ให้ทุกคนออกทาง อุ้ย ไม่ใช่ โอเคนะครับ ให้ทุกคนออกทางซ้ายนะ ก็ตามทางไปเรื่อยๆเลย ตามผมมาเลยนะ นี่ไง แล้วข้างนอกอยู่ดีๆก็จะเช้าขึ้นมาเลย โห เช้าไม่พอฝนตกอีก นี่นะครับ เราขุดมา 4 จุด ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะ ผมคิดว่าถ้าจะดีๆเลยน่าจะเป็น 6 แต่ไม่รู้นะว่า 4 จุดนี้จะราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน อุ้ยร่วง นี่เรามีที่แล้ว เรามาแปรรูปเลยนะ แปรรูปต้องใช้ของอันละ 5,400 ขึ้นนะ 5,400 หรือ 5,200 นี่แหละ แค่นั้นขึ้นเลยนะ โอเคนะครับ แล้วก็ขนย้ายอะไรแปรรูปอะไรเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูราคาเลย ผมคิดว่าก้อนนี้ ก้อนนั้นใหญ่สุด ดูก้อนนี้ก่อน โอ้ นี่ โหมีอัน500ด้วยเมื่อกี้ ผมกดตรงไหนวะ นี่ไง ก้อนนี้500นะ คุ้มมาก เราไปดูกันเลย เราขุดแค่4จุดนะ เราจะได้ราคาเท่าไหร่ โอเคนะครับ เรามาลุ้นราคาดีกว่า โห 13,000นี่แค่4จุดนะ เอ้าทำไมไม่ขายอันนี้วะเนี่ย โห ตีไป 14,000เลยนะ อันนี้มันไม่นับ <laughs> ทั้งหมดเราได้มา 14,000เลยอะ ราคาดีมาก โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาสอนหาแร่ลาวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ได้ราคาดีมาก แล้วแต่คนจะคิดเลยนะ ถ้าใครสะดวกก็มา ขุดได้นะ โอเคนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าสมมติมีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ได้นะ โอเคครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ